วันนี้ก็เป็นวันที่สองเขเดินสิยงหาคมสำหรับวันนี้ก็คงจะพูดให้ลำคาญนิดหน่อยดีไหมเพราะว่าถ้าจะเอาพระสูตรเข้ามาแทรกคงจะไม่มีเวลาทั้งนี้ก็เพราะว่ามาตอนกลางวันมีญาติโยมพทธบริษัทถามเรื่องกรรมาฐานก็วันนี้ก็ขอพูดตั้งแต่ต้นในด้านสมถภา,าวนา คือการเจริญกรรมฐา,านก็นหมายถึงการทำสมาธิสมาธินี่ก็มีหลายขั้นขั้นที่หนึ่งเขาเรียกว่าคณ้ิกะสมาธิแปลว่าสมาธิเล็กน้อยขั้นที่สองอุปจารสมาธิคือสมาธิเฉียดชานขั้นที่สามอัปนาวสมาธิสมาธิขั้นชานขึ้นไปแต่ขั้นชานนี่ก็มีชานที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่เป็นรูปฌาน แล้วก็รูปประชานมีสี่รวมทั้งหมดทั้งรูปประชานสี่อรูปปานสี่เป็นแปดแต่ว่าสําหรับวันนี้ก็ขอพูดเบื้องต้น <c oughs> เบื้องต้นมีความสําคัญคําว่าสมาธินี่แปลว่าตั้งใจคำว่าสมาธิจริงๆริงบรรดาญาโยมพุทธบริษัทที่พระพุทธเจ้าบอกว่าที่ตถาคตนำมาสอนไม่ได้นำอย่างอ,างอื่นมาสอนทุกอย่างมีในโลกแล้ว <c oughs> แต่ก็นํามารวมสอนเพื่อเกิดด้านกุศลนั่นเองแต่ความจริงสมาธิทุกคนนมีอยู่แล้วเพราะคำสมาธิประการตั้งใจตั้งใจรับทานอาหารตั้งใจทํางานตั้งใจพูดตั้งใจทําอย่างใดหนึ่งก็ตามเป็นสมาธิทั้งหมดแต่ว่าสมาธนนินั้นไม่อยู่ในด้านของกุศลถ้าเป็นในด้านของอกุศลเขาเรียกมิจฉาสมาธิ ถ้าทำมาในด้านกุศลเรืสมาสมาธิเออคำว่าสมาธิก็ขอผ่านไปจะคืนพูดจะํำคัญในขั้นต้นก็คือคณิกะสมาธิก็แปลว่าสมาธิเล็กน้อยคำว่าสมาธิเล็กน้อยนี่มีการทรงตัวไม่ไแน่นอนนักการฝึกสมาธิอันดับแรกที่เราสอนกันมาทั้งหมดให้ใช้อนาปานาสุสติสติกรอน <c oughs> คําว่านาปานุสติก็คือลมให้ใจเข้าออกให้ใจเข้าให้รู้ว่าให้ใจเข้าให้ใจออกให้รู้ว่าให้ใจออกให้ใจเข้ายาวหรือสั้นให้ใจออกยาวหรือสั้นก็ทราบถ้าขณะใดที่จิตกัมมรดาญาโยมพระธบริษัททุกคนยังรู้ลมให้ใจเข้ายังรู้ลมให้ใจออก เวลานั้นไม่มีอารมณ์อื่นเข้ามาแทรกเวลานั้นเชี่ยวจิตเป็นสมาธินานาปนานาปานุสตินี่การทรงสมาธิในขั้นต้นที่เรียกว่าคณิกาสมาธิ <c oughs> ทรงไม่ได้นานอย่างเราต้องการจะรู้ลมให้ใจเข้ารู้ลมให้ใจออกหรือว่าภาวนาร่วมมันก็จะสามารถทรงตัวได้เล็กน้อยสักประเดี๋ยวเดียว,ยวนาทียังบ้างสองนาทีบ้างสามนาทีเป็นอย่างมาก อารมณ์ก็เคลื่อนไปสู่อารมณ์อื่นคิดเรื่องนอกจากคำภาวนานอกจากรู้ให้ใจเขาออกเผลอไปเมื่อเผลอไปสมาธิก็เคลื่อนไปพอนึกขึ้นมาได้เริ่มต้นใหม่ตั้งตนใหม่ก็ไม่ได้นานนักก็เคลื่อนไปอีกอย่างนี้ที่มคานิกาสมาธินี่ถ้าว่ากันถึงอานิสงส์ถ้าบรรดาญาโยมพุทธบริษัททำสมาธิได้ไม่สูงกว่านี้ คือลมรู้ลมให้ใจเขาออกได้บ้างไม่นานนักรู้คำภาวนาได้บ้างไม่นานนักแต่ก็ทำบ่อยๆทำจนชินแต่ก็ทรงไม่ได้นานอย่าถ้าจะถามว่าจะมีในสงตายแล้วไปอยู่ที่ไหนนปริชาติไปไหนวะที่นี่น่าคุยไปวัดธาตทองถามว่าตายแล้วไปไหนแต่บอกอารมณ์ของคณิกาสมาธิเนี่ยเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าได้ อ,อาจจะเป็นเทวดาขั้นพุทธเทวดาและลูกเทวดานี่เป็นได้แน่แต่รวมความว่าถ้ายาิโยมพุทธวิสบริษัททรงอารมณ์ได้แค่คณิกะสมาธิอย่างกับเรารู้ลมหายใจเข้าออกด้วยรู้คำภาวนาด้วยภาวนาที่ใช้กันจนชินและนิยมในการใช้ก็คือพุโทโธแต่ว่าในที่นี้ไม่บังคับรวมการภาวนาและญาติโยมนะใครภาวนาอย่างไหนคล่องใช้ได้หมด แต่ว่าทางเขาฝึกใหม่ๆใ,ในตอนแรกแรกเขาใช้คำว่าพุทธโธคำว่าพุทธโธนี่ไม่ใช่กรรมฐานต่ำเป็นกรรมฐานที่รรสูงมากพระพุทธโธเป็นชื่อของพระพุทธเจ้าเขาเรียกพุทธานุสติกรรมฐาน <c oughs> ถ้ากำลังใจเขาบดาญาโยมพุทธบร,ริษัททรงกำลังใจชินในพุทธโธเวลาให้ใจเข้านึก,กว่าพุทธระดัใจออกนึก,กว่าโท แต่ว่าเวลาให้ใจเข้าออกนี่ต้องแบบต้องทำแบบสบายๆนะ <c oughs> อย่าบังคับลมให้ใจแต่บางทีลมให้ใจเบาไปรู้เรื่องน้อยรู้น้อยบังคับให้หนักอันนี้ไม่ถูก <c oughs> เรื่องลมให้ใจที่ต้องปล่อยไปตามสภาวะของร่างกาย <c oughs> ร่างกายเขาพอใจคือขนาดไหนสบายใจของร่างกายร่างกายมาหายใจเบาหรือหนักก็าตามปล่อยแต่เอาจิตเข้าไปรับทราบ ถ้าท่านชำนาญนา,น,านาปานุติแค่เล็กน้อยพระพุทธโธด้วยอย่างนี้ถ้าบังเอิญจะตายกำลังใจนึกถึงพระพุทธเจ้าคือนึกภาวนาว่าพุทโธเท่านี้เพียงแค่เล็กน้อยทุกคนไม่จะทำบาปมามากแสนมากเว้นไว้แต่อานันตริยกรรม <c oughs> คำว่าอานันตริยกรรมนี่เป็นบาปหนักเช่นทำพุทธเจ้าให้หอบโรหิตทำสงให้แตกกัน ข้าพระหันข้าพ่อข้าแม่ทําสังฆเพศคือทำสง์ให้แตกกันนี้ตนถ้าอย่างนี้แก้ไขไม่ได้ <c oughs> ถ้าบาปไม่ถึงอย่างนี้เพียงก่อนที่ท่านป่วยใหม่ๆจิตใจยังทรงตัวดีอยู่ภาวนาบ้างไม่ภาวนาบ้างแต่มีความนึกถึงพระพุทธเจ้าบ้างตามเวลาหรือว่าภาวนาว,ว่าพุทโธบ้างตามเวลาอย่างนี้ตายแล้วไม่ลงนรก แล้วก็คุ้มกันแค่ชาติเดียวนะชาติต่อไปถ้าเผลอก็ลงวยกันตัวอย่างที่น,น,นี่เป็นอว่าพวกเราญายติโยมบริษัทนี่ถ้าภาวนาว่าพุทโธก็ดีถ้าเห็นพระพุทธรูปก็าตามทุกคนมีความเคารพสำหรับคนที่นึกถึงพระพุทธเจ้าโดยไม่มีความเคารพมาก่อนแล้วก็ไม่นึกถึงด้วยความเคารพด้วยต้องการให้ท่านช่วยพ้นจากความทุกข์คือป่วยไข้ไม่สบาย พราะว่าป่วยหนักใครๆก็รักษาไม่ได้แต่พ่อแม่ก็ไม่หาหมอรักษาทรัพย์สินมีก็เป็นรูปมหาเศรษฐีรั์สินที่มีพ่อแม่ก็ใช้ได้รัพย์ไม่กล้าซื้อยาจากตลาดเพราะเกรงว่าจะแพง <c oughs> ไม่กล้าหาหมอเกรงจะชิ่งเงินมาก <c oughs> ก็เก็บยามารักษาลูกลูกเห็นว่าพ่อก็ดีแม่ก็ดีรัพย์สินก็ดีไม่เป็นที่พึ่งของตนแต่กูน,นี้เขาไม่ได้นับถือพุทธศาสนา ทั้งทั้งที่พระพุทธเจ้าเคยไปเมืองนั้นเดินผ่านหน้าบ้านเขาเขาก็ไม่เคยยกไไือไหวแต่ว่าเวลาใกล้จะตายจริงๆมาทุกขเวทนามากเขาก็นึกว่าคนเข้าลือกันว่าพระสมณะโคดมและใจดีเมตตาไม่ว่าใครเวลานี้เราป่วยหนะักคอยพระสมณะโคดมมาช่วยเราให้พ้นจากความทุกข์เคยหายจากโรคเวลานั้นเขานึกถึงพระพุทธเจ้า แต่มันไม่ได้นึกถึงด้วยความเคารพแต่เขาก็มาเอิญตายไปเวลานั้นพอดีเพราะสรรการการตายเวลานั้นที่นึกถึงพระเจ้าอยู่ไวแต่บุญน,น้อยนิดเดียวก็ไปเกิดเป็นเทวดาวบนสวรรค์ชั้นดาวดึงสตรวโลกมีวิมานทองคำไม่ที่อยู่มีนางฟ้าหนึ่งพันเป็นบริวารมีต่างหูเกลี้ยงคำว่าต่างหูเกลี้ยงเป็นทองคำล้วนไม่มีเครื่องประดับ <c oughs> มีนาวามัตตกุลีเทพบุตบ อ,อมานพูดมาถึงตอนนี้ก็ขอพูดต่ออีกหน่อยต่อหน่อยได้ไหมฟังมามากเลยนะลืมยังก็เป็นนั้นว่าขอต่ออีกหน่อยหนึ่งหลังจากนั้นมาเมื่อพ่อเขามีลูกคนเดียวแล้วก็ลูกตายไปก็นึกอยากจะให้ลูกกลับมาเกิดใหม่ทเวลาตอนเช้าตื่นใหม่ๆ่ล้างหน้าเสร็จก่อนบริโภคอาหาร ก็ไปยืนที่ปากหลุมรกุมปากหลุมศพที่ฝังลูกไปพันนาคอยลูกกลับมาตามเดิมสําหรับมัตตากุณลีเทพบุตรเป็นลูกชายอยู่ที่บนวิมานก็พิจารณาตัวเองว่าเราเกิดเป็นเทวดามีนางฟ้าหนึ่งพันเป็นบริวารมีวิมานทองคําเป็นที่อยู่มีตังหูเกลียงเป็นทองเกลียงเพราะอาศัยบนอะไร ก็ทราบว่าตนเองนึกถึงองค์สมเด็จพระจอมไตรบริศาสันดาห์ไม่เคยมีความครบรพมาก่อนไม่เคยแม้แต่ยกมือไหว้แต่ว่าก่อนจะตายนึกถึงอยากให้ท่านมาช่วยหายจากป่วยไข้ไม่สบายเพราะใสเพียงเท่านี้เป็นบุญเป็นเหตุให้เกิดเปนเิวดาได้ก็มองมาดูเมืองมนุษย์เห็นพ่อไปยืนร้องไห้อยู่ที่ปากหลุมเธอก็มีความรู้สึกว่าพ่อของเรา เมื่อเวลาที่เรามีชีวิตอยู่ทั้งๆที่เป็นมหาเศรษฐีเราป่วยไข้ไม่สบายยาก็ไม่กลา้าซื้อจากตลาดหมอก็ไม่กล้าหาหมมารักษาเป็นคนทรัพย์สินจะหมดเวลานี้เมื่อเราตายก็มาคนคนคลังให้เรากลับต้องไปทรมานพอ่อเธอยังแปลงกายคล้ายๆกับคนเดิมลงมาใกล้ๆเธอก็ยืนร้องไห้บังพ่อร้องไห้เธอร้องไห้ แต่ท่านบู่าเห็นคนชายหนุ่มร้องไห้ก็สงสัยว่าเราร้องไห้ถึงลูกของเราที่ตายแต่ว่าเจ้าหนุ่มคนนี้มาร้องไห้ถึงไข่ก็เข้าไปถามถามว่าโพบิสะบูดูกรมรษผู้เจริญเธอร้องไห้เพื่อเรื่องอะไรเธอก็ถามท่านบู่าว่าท่านร้องไห้เพื่ออะไรท่านเู่เาสมหาสถีก็บอกว่าร้องไห้ถ,ถึงถึงลูกลูกที่ตายไปอยากให้ลูกกลับมาเกิดใหม่ เธอคนนั้นก็ตอบว่า <c oughs> ผมมีรถทองคำอยู่หนึ่งคันสวยงามมากยังหาล้อไม่ได้อยากจะได้ล้อถ้ามหาเศรษฐีก็คิดว่าชายคนนี้รูปร่างคล้ายๆล,ลูกของเราถ้าเราได้ไว้เป็นลูกบนธรรมจะทำให้เราจะสบายใจมากยังถามว่าเธอต้องการล้ออะไรต้องการล้อทองคำหรือล้อแก้วมณีจะหาให้ แะเจต่คุณบันลีเทพบุตรก็บอกนึกในใจว่าพ่อของเราเมื่อเราอยู่แม้แต่ยาก็ไม่กล้าซื้อกลัวเสียเงินเีน่เราแปลงกายคล้ายๆล,ลูกคนเก่ากับสเสดสระแม้แต่ล้อทองคําและล้อแก้วมันลีเออยิงแกล้งพ่อบอกว่าที่ผมต้องการไม่ต้องการอย่างนั้นครับเพราะรถผมมันสวยมากผมอยากจะได้ดวงจันทร์กับดวงอาทิตย์มาเป็นล้อขข้างล้ล้อที่แต่พราหมณ์ฟังแล้วก็ตกก็โกรธที่ตูกกลืบอกว่า ใครมีใครบ้างที่ต้องการดวงจันทร์ดวงอาทิตย์มาเป็นล้อรถได้ไอคนที่ต้องการอย่างนี้ก็มีคนประเภทเดียวคือคนบ้าชายหนุ่มแปลงมาก็บอกว่าผมต้องการดวงจันทร์ดวงอาทิตย์มาเป็นล้อรถเป็นสิ่งที่ผมมองเห็นแต่ว่าคุณลุงต้องการลูกที่ตายไปแล้วลุงเห็นไหมแต่ความก็บอกฉันไม่เห็นเลอก็ถามว่าคนที่ต้องการสิ่งที่มองเห็นก็คนที่ต้องการสิ่งที่ไม่มองเห็นนี่ใครมันบ้ามากกว่ากันใช่ไหมเออ จบจบยางยางไม่จบเขาเล่าลด้านลัดเวลามีน้อยว่าจะไม่มีประสบนะมาเข้าจนได้นะก็ะ <_ d warmer> เป็นนั้นว่าในที่สุดเธอก็ประกาศตัวว่าตัวเองนะคือมัตยกรีที่บดที่มาลูกชาย <_ d warmer> เวลานี้ไปเกิดปิเิวดาบนสวรรค์ชันเด้ดึงสติวโลก <_ d warmer> ท่านพ่อก็ถามว่าเธอไปเกิดได้เพราะบุญอะไรเ <_ d warmer> ธอก็ตอบว่าอาศัยพระสมณระโคดมนึกถึงพระพุทธเจ้าพระพสมณะโคดมก่อเจะตาย พ่อก็บอกว่าเธอไม่เคยยกมือไหว้ไม่เคยใส่บาทไม่เคยฟังเทศทําไมจังมีบุญเธอก็ยืนยันแบอาแค่นึกถึงว่าต้องการรักษาโรคก,ก็เป็นเทวดาได้จึงแนะนําพ่อบอะว่านับตนบััินี้ต้นไปเห็นละละทัทธิเดิมกลับไปนิยมนับถือพระพุทธเจา้าคือภาษามณะโคดมกับภาษาวกจงสมาทานศีลจงฟังเทศจงใส่บาตร <c oughs> ในที่สุดเธอก็ลากลับไปเป็นเทวดาแล้กลากลับไปพ่อกลับมาบ้านก็สั่งแม่บ้านมาทำกับข้าวมากๆหุงข้าวมากๆวันนี้วันนี้จะเลี้ยงพระสมณะโคดมพระตสาวกในที่สุดพราหมณก็ไปเฝ้าพระพุทธเจา้าแต่การไปเฝ้าพระพจเจ้าคํมาศัพทเคาว่าเฝ้านี่สภาพมากเกินไปถือว่าเขาไปหาพระพุทธเจ้าก็แล้วกันเวลานั้นคนก็มีสองพวก พวกเดิมของเขาที่ม่นับถือพระเจ้าอยู่ก็มีความรู้สึกว่าวันนี้เลยดูพรามคนนี้ไปย่ำยีพระสมณโคดมอีกพวกหนึ่งที่นับถือพระเจ้าก็มีความรู้สึกว่าวันนี้เราจะไปดูพระสมณโคดมพระพุทธเจ้าแสดงธรรมธรมาณพรามคนนี้ให้เข้าถึงพระรัตนตรยัยเป็นว่าคนที่ไปดูไปไปตามพรามนั่นก็เป็น,นคนสองพวกด้วยกันพอไปถึงพระพุทธเจ้าแล้วเขาก็ถามเขาก็ ถามว่าพระสมณะโคดมเขาเวลานั้นถ้าเรียกชื่อกันแสดงการไม่เคารพนะ <c oughs> ถามว่าพระสมณะโคดมคนที่ไม่เคยยกมือไหว้ท่านคนที่ไม่เคยฟังเทศจากท่านคนที่ไม่เคยใส่บาตรให้ท่านแต่นึกถึงชื่อท่านอย่างเดียวตายแล้ไปเกิดบนสวรรค์มีไหม <c oughs> พระพุทธเจ้าก็ตอบว่าคนที่ไม่เคยยกมือไหว้ตถาคต <c oughs> คนที่ไม่เคยใส่บาตรคนที่ไม่เคยฟังเทศแต่ว่านึกถึงชื่อตถาคตอย่างเดียวตายแล้วไปเกิดบนสวรรค์ไม่ช่นับร้อนน้ำพันน้หมื่นนับเป็นโกดๆท่านก็บ,บอกว่าเมื่อตอนเช้านี่พราหมณ์ไปพบมาแล้วใช่ไหมในที่สุดองค์สมเด็จพระจอมไตรปรมสาสดาก็ทรงนึกถึงมรตตดกุณลีเทพบุตร ว่าคอยมตัตตกุณีเทพบุตรจงมาพร้อมวิมานเขาเรียกนะไม่เช่นนีกเรียกเฉยๆเรียกให้คนได้ได้ยินว่าเวลานี้มตัตตกุณีเทพบุตรอยู่อยู่ท่านดาวาดึงจงมาที่นี่พร้อมด้วยวิมานก็ปรากฏว่าเวลานั้นมตนัตตกุณีเทพบุตรวิมา,มานเขามัตตกุณีเทพบุตรก็ลอยมาท่านนั่งอยู่ข้างบนพอเข้ามาใกล้องค์สมเด็จพระโษตษผลมัตตกุณีเทพบุตรก็ลงจากวิมานมาไหวพระเจา้า เมื่อกราบแล้วองค์สมเด็จพระพุทพร้ตก,ก็ทรงเทศเมื่อเทศจบปรากฏว่าตรุคุณลีเทบุตรเป็นมรสโสดาบันพ <c oughs> ราหมพ่อก็เป็นมโสโดาบัน <c oughs> คนที่ไปยืนฟังทั้งสองฝ่ายก็เป็นพระโสดาบันเป็นมากที่เอาเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังเพราะว่าแม้แต่ญาติโยมพทธบริษัตเจริญกรรมฐานขั้นคณิกะสมาธิแม้ว่าจะเป็นสมาธิเล็กน้อย แต่อย่าลืมว่าทุกคนก่อนที่จะภาวนาก่อนจะรูล้ลมให้ใจเขาออกทุกคนก็มีความเคารพในพระพุทธเจ้าอยู่แล้วอย่างพระตทุณลีเทีุ่ตบทนี้เขาไม่เคยเคารพมาก่อนแต่หลังจากนั้นทุกท่านก็ตั้งใจภาวนาตั้งใจรูล้ลมให้ใจเขาออกถ้าบังเอิญเวลาจะตายท่านนึกถึงพระเจ้าหน่อยเดียวก่อนหน้าจะตายไม่ใช่ใกล้ตายเลยทีเดียวนะนั่นก็หมายความว่าขณะที่ป่วยใหม่ๆ ซึงเกิดไม่ไว้วางใจตัวเองก็ตามหรือว่าการชินกับการภาวนาก็ตามนึกถึงคำว่าพุโทโธแล้วลมให้ใจเขาออกด้วยความเคารพด้วยความจริงใจถ้าทําอย่างนี้เวลาตายเวลาวนั้นเขาญาติโยมพระทศิริษจะไม่ไปในรกนี่ก็ถือว่าเป็นผลของกติกะสมาธิคือสมาธิเล็กน้อย <c oughs> อย่างมัตตกุลีเทพบุตรนะเขานึกถึงพระพุทธเจ้าเวลาเล็กน้อยนิดเดียวและไม่จะมีความคารบแต่เขาไปสวรรค์ชช่นาดาวดึงได้เราก็เช่นเดียวกันเรื่รงความสมาธิในตอนต้นเลียวคณิกีสมาธิไม่ว่าจะทาได้เล็กน้อยจิตสงบไม่พอก็อย่าเพิ่งท้อใจก็มีหลายท่านบอกจิตมันสงบไม่พอท้อใจเลยเกินเขาจริงไม่น่าจะท้อเพราะการจเจริญกรรมฐานเป็นความดีสูงสุดในพุทธศาสนา ต่อไปก็เป็นอุปจารสมาธิคำว่าอุปจารสมาธิเนี่ยแปลว่าสมาธิเฉียดชานใกล้ๆชาแต่ยังไม่ถึงชาแต่จิตถ้าจะเข้าถึงอุปจารสมาธิในจิตต้องเข้าถึงปีติปีติคือความอิ่มใจเวลาที่ปฏิบัติแล้วและเลิกแล้วก็ตามมีความชุ่มชื่นใจไม่อยากไม่เบื่อไม่ไนายพอใจในการเจริญภาวนาอย่างนี้ท่าเรียกว่าปีติแลอุปจารสมาธิ พอเข้าถึงขั้นอุปจารสมาธินี่ก็มีขั้นอาการงับปีติมีห้าอย่างวันนีาา้ญาติโยมถามเรื่องนี้มาพูดเพื่อความเข้าใจอาการงับปีติมีห้าอย่างคือหนึ่งขนพองสยองกล้าวเวลาที่นั่งภาวนาไปมีขนลุกสู่飒飒ลุกขนลุกมากบ้างน้อยบ้างก็ตามนี่เป็นอาการที่หนึ่งอาการที่สองน้ำตาไหล ภาวนาไปจะดีใจแน้ว็าตามขนาดที่เจริญทั้งกรรมฐานทั้งก,กองนี้แล้วบางทีใครพูดชอบใจนิดหน่อยน้ําตาก็าไหลและบางขณะที่ทําไปจิตใจเกิดความชุ่มชื่นน้ําตาก็าไหลที่บางวันนี้มีคําถามถามว่าร้องพัญญาร้องไห้แต่ความจริงไม่ใช่ร้องไห้ <c oughs> น้าตาไหลเพราะอาการของปีติ อาการที่สามร่างกายโยกโครงโยกไปโยกมาโยกขนาดโยกขลังจิตใจสบายทั้งหมดที่เกิดขึ้นจิตใจสบายนะแล้วอาการที่สี่ปีติที่สี่มีอาการเต้นเหมือนปลุกพระแล้วบางทีตัวลอยหัวอากาศอาการที่ห้ามีจิตทรบรซ่าัพยนรกสึดสซ่ซ่ากายเบาอันดับแรกจะรู้สึกว่าหน้าใหญ่ตัวใหญ่หัวใหญ่ขึ้น แล้วต่อไปก็เหมือนลมริ้วๆไหลออกจากกายในที่สุดไม่รู้สึกว่ามีร่างกายไม่รู้สึกว่ามีตัวจะรู้สึกมีหัวจ้าหัวมันใหญ่จะใจสบายที่สุดอันนี้แปลาการก็ปีติที่ห้ากลวงความอาการทั้งห้าอย่างคือหนึ่งขนลุกสู่ซาสองน้ำตาไหลสมร่างกายโยกโครงสีตัวลอยอากาศและเต้นปรับปบปรับก็ตามหมีอาการราบซ่านทั้งหมดนี้ถ้าเกิดขึ้น คลอยปล่อยไปเป็นเรื่องของร่างกายอย่าไปสนใจอาการอย่างนี้ถ้าเกิดขึ้นแล้วจิตใจจะมีความชุ่มชื่นจิตใจจะทรงตัวมากเวลานั้นอาจารย์จิตใกล้จะถึงฌานมันเกิดขึ้นสักครู่หนึ่งแต่บางคนก็นานนะบางรายก็เกิดครู่เดียวอาการนั้นหายไปจะจิตสงบมีอการนิ่งมีจิตสงบดีตอนนี้สงบดีตอนนั้นเป็นฌานเบื้องตน้นเข้าถึงฌาน ต้าให้จิตยังเข้าถึงฌานในไม่เข้าถึงฌานยให้สังเกตตามนี้ถ้าบัาญฌานที่หนึ่งฌานที่หนึ่งที่เรียกว่าปฐมฌานสังเกตว่าถ้าจิตใจเรื่องสบายมีรมเป็นสุขแต่หูของคนทุกคนในบรรดดญาตาโยมจะได้ยินเสียงทุกอย่างเสียงพูดเสียงร้องเพลงเสียงทะเลาะกันเสียงตุนนักเขาเสียงอะไรทั้งหมด,หมดได้ยินแล้วก็รู้เรื่องทั้งหมดแต่ว่าจิตไม่รำคาญในเสียง อย่างนี้แปลการของปฐมฌานถ้าหากว่าฌานและก็ในตอนนี้ยังมีการภาวนาเป็นปกติลมหายใจเขาออกอยังมียังรู้อยู่ยังมีการภาวนาสมุทธารภาวนาพุทโธก,ก็ยังพุทโธอยู่ยังควบคู่กับลมหายใจเขาออกแต่ลมหายใจเขาออกจะรู้สึกว่าจะเบากับปกตินิดหน่อยต่อไปแ้ากำลังใจเข้าถึงฌานที่สอง ตอนนี้จะมาคำนึงหลักวิชาก่อนถ้าพูดหลักวิชาญาติโยนจะรำคาญแต่ก็พูดให้ฟังนิดหน่อยนะตามหลักวิชาเนี่ยชานที่หนึ่งมีองค์ห้าคือหนึ่งวีตกสองวิจารสามปีติสี่สุกห้าเอกคตาเป็นบาลีหมดรู้เรื่องไหมคนรู้ไม่รู้ทุกคนไม่รู้ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันหนึ่งวีตกหมายถึงตัวนึกตรึกนึก สองวิจัยค่าไตรตรองสามปีติมีความอิ่มใจสี่สุขมีความสุขเยือกเย็นมากห้าเอากตามีอารมณ์เป็นหนึ่งคือหน้หมายความอารมณ์เป็นหนึ่งหมายความว่าท่านลมอารมณ์จับลมหายใจเข้าออกก็ดีขภาวนาก็ตามจิตจะไม่เคลื่อนจิตจะทรงตัวอยู่ที่นั่นแม้จะมีเสียงมารบก,กวนขนาดไหนก็ตามจิตจะไม่ยอมไปกับเสียงจะภาวนาได้พิจารณาได้ตามปกติ อย่างนี้เป็นการขอาฌานที่หนึ่งพอถึงอาการเขาฌานที่สองฌานที่สองน่นเหลือองค์สามเหลือปีติสุกเอกรตาวิตกวิจารหายไปคําว่าวิตกคือตรึกวิจารคือตรองนี่ถ้าอ่านหนังสือไม่ค่อยเข้าใจอาตมาอ่านหนังสือมาแล้วเรียนมาแล้วแล้วก็เป็นนักเทศด้วยไม่ได้เรื่องก็มารู้เรื่องจริงๆตอนปฏิบัติตอนนั้นท่านบอกฌานที่สองตัดวิตกวิจารทิ้งไป แต่ความจริงไม่ใช่เราตัดอารมณ์ตัดเองเคื่ออารมณ์ละเอียดขึ้นลมให้ใจเบาลงคาว่าตัดมีตกศึกวิจัยไหมว่าตัดตัวนึกว่าจะภาวนาตัวรู้ว่าภาวนาถูกลพิดตันนี้หายไปเลยรวงความว่าตอนฌานที่สองขึ้นไปนี่คาภาวนาหายไปไม่มีคำภาวนาในการเริ่มต้นเราภาวนาจริงจิตถ้ายังอยู่แค่ในบริเวณของฌานที่หนึ่งและต่มลงมานี่ภาวนา พอเริ่มถึงชาทีสองปับ๊บละเอียดขึ้นภาวนาหายจิตสงบเฉยแต่มีลมสูงกว่าอิ่มอิมเอิบกว่ามีความแนบสนิทก,กว่าดีกว่าชานที่หนึ่งมากถ้าถึงชาทีสองใหม่ๆพอสักว่าเดียวหนึ่งชาดีาีสองเคลื่อนตัวคลายตัวหล่นมาถึงชาทีหนึ่งคนนี้ตกใจนี่กูหลับไปทั้งไงหวาได้ลืมบาดว่ายุ่งหมด ภาว,วนาวุคุโภภาวนาไม่ถูกเอาไม่ถูกแน่จับไม่อยู่ใช่ไหมไม่รู้อะไรไปอะไรไอ้ด้านนอาการนั่นคือขึ้นไปถึงฌานดีสองมีความชุ่มชื่นมีความเอิบอิ่มใจมากมีความสุขมากจิตทรงตัวดีพอถึงฌานทีสามตัดปีติทิ้งไปอารมณ์ตัดเองเราไม่ต้องช่วยตัดนะเราช่วยตัดไม่ได้พอถึงฌานทีสามตัดปีติทิ้งไปล้วได้สุข,ขกับเอกรตา ตอนนี้จะสังเกตได้ว่าความอิ่มเอิบใจน้อยไปแต่ก็มีจิตทรงตัวมากถ้าจะสังเกตทางด้านขบศาตร์ร่างกายเรานั่งก็ดีนอนก็ดีก็าตามจะมีความรู้สึกมืนก็ร่างกายเกรงจัดแต่ความจริงมันไม่เกรงนั่นคืออารมณ์เกรงสมาธิจะมีการทรงตัวมากร่างกายเหมือนไขมัดไปแน,น่นๆจะไม่มีการเคลื่อนไหว แต่กําลังใจทางหูดินเสียงน้อยลงเบาลงติดเครียดตึงเป้งไม่มีการเคลื่อนตัวอันนี้แปลการของชาดีสามอาการของชาดีสี่กาชาดิสี่ 4, ก็ตัดฉกทิ้งไปหรือเอก,กตาไอเดกตาเอากตาคืออารมณ์บันหนึ่งอารมณ์ 1, อณันเดียว <c oughs> เพิ่มอเบกขาเข้ามาอาการขังชาดีสี่ 4, ที่มีสองขั้นคือหยาบกับละเอียดแต่ความจริงอาจารย์หนึ่งสองสามก็มีสามขั้นนะอย่างละสามขั้นะ เวลามันน้อยการการอาจารย์คุณชาใิสีของเขาทุกขเขาพูดสองขั้นตา,ตามตามอันดับคองชาญถ้าการคุณชาใิสีย่างหยาบเข้าถึงเวลานั้นจะไม่รู้สึกว่ามีลมให้ใจเขาออกเพราะลมให้ใจเขาออกได้ละเอียดมากเกือบไม่มีความรู้สึกไม่รู้สึกจริงๆแต่ว่าหูจะยินเสียงน,น้อยๆขยายเสียงในขนาดเย,ยเสียงตั้งไกลดังจ,จัด จะได้ยินเสียงขยายเสียงแวแวาเนี่เป็นชาณิสีอย่างหยาบแววนิดเดียวถ้าถึงขั้นชาณิสีละเอียดขยายเสียงดังขนาดไหนก็ตามจะไม่ได้ยินเลยเลยก็ไม่รู้ลมให้ใจเขาออกมีเพร้ก็เราไม่ให้ใจเขาออกแต่ความจริงร่างใจให้ใจถ้าจะถามวอาการอย่างนี้บางคนกลัวตายเนี่ยโหยิ่งรับนมเมืม่อสมัยฉันฝึกใหม่หม,มีพระเพื่อนอง,องค์ไปปฏิบัติในโบสถ์ พอถึงขั้นนี้ท่านก็วิ่งปื๊ดยันกุฏิหพ่อปานเลยบอกขอเลิกแล้วครับผมกลัวตายมันไม่ให้ใจแล้วครับพอตอนชาหลวงปานออกมาเวลาใช้ข้าวเสร็จจะบอกแม่น่าเสียดายมันกลัวดีไอ้คนกลัวดีหายากนี่ขอญาติญาติโยมบริษัทเข้าใจอาการของฌานของสมาธิไว้วันนี้พูดแค่สมาธิก็พอนะเห,หลือเวลาสามนาทีขอย้อนอีกครั้งหนึ่งว่าคณิกะสมาธิ คือสมาธิเล็กน้อยทำได้ประเดี๋ยวเดียวก็เคลื่อนรู้ลมให้ใจเขาออกนิดหน่อยภาวนาวันพุธโธนิดหน่อยเดี๋ยวก็หายไปที่เรื่องอื่นเข้ามาแทรกรู้ตัวสิทตเคลื่อนไปก็เริ่มต้นมันใหม่อย่างนี้ะไรสงเป็นเทวดาบนสวรรค์ช่้นดาวดึงได้อย่างมัตุภูรีเทพบุตรนะและบรการในสองถ้าเข้าถึงอุปจาระสมาธิคือมีจิตอิ่มเอิบผ่านปีติปีติต้ไม่ได้ผ่านทั้งหอย่างนะ บางคนก็ผ่านทักงสองสามอย่างบางคนก็ผ่านอย่างเดียวบางคนก็ไม่ผ่านเลยแต่ว่ามีจิตใจชุ่มชื่นอาการจะไม่ผ่านแต่มีจิตใจชุ่มชื่นมีจิตทรงตัวนานกว่าคณินอกาสมาธิอาจจะใช้เวลาสัก3สานาทีสีนาทีห้านาทีก็ได้แต่ไม่แน่นักแต่จิตใจสบายมากมีจิตทรงตัวมาก ถ้าจิตใจเข้าถึงอุปจารสมาธิอย่างนี้ท่านบอกว่าจะเกิดเป็นเทวดาชั้นไหนในหกชั้นให้เลือกตามชอบใจสำหรับอาการเขาปีติห้าอย่างก็จงอย่าลืมหนึ่งขนลุกขนพองสยองกล้าวสองน้ำตาไหลสามร่างกายโยกโครงตีเต้นเหมือนปลุกพระหรือตออโดยลอยบรรยากาศห้ามีอาการทราบซ่าน ถ้าการห้าอย่างนี้อย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้นพระบรรดาญาโยมพระทุบริษัททุกคนอย่าสนใจกับอาการปล่อยมันมันจะเต้นมันจะขนระฟองสีองตล้งไงก็ช่างมันน้นตาจอย่าไหลก็ช่างมันเราถือว่าเราคุมที่ใจใจเป็นสุขก็แล้วกันถ้าหากว่าสมาธิก้าวเลยไปอาการนั้นมันก็จะหยุดเองต่อไปก็สังเกตอารมณ์ของฌานถ้าฌานที่หนึ่งหูจะไม่รำคาญในเสียง ถ้าชาในสองจิตใจจะมีการชุ่มชื่นแต่ว่าตัดจะไม่มีการภาวนาตั้งแต่ชานีนสองไปคำวนาหายเองนะไม่ใช่เราเลิกเองถ้าเราเลิกแทนตัวเขาไม่ได้นะต้องหายเองถ้าชานีนสามความชุ่มชื่นเอิบอิ่มจะหายไปมีการเครียดทรงตัวทรงตัวมากสมาธิเรียกว่าตึงเป้งีย๋ยวเรียกว่าดิ่งแล้วก็ไม่สรรรัตว์ราชาได้ใช้ได้สรรัตว์ ตาหูจะดินเสียงที่ดังดังดินเสียงน้อยลงมีการไม่เคลื่อนไหวจิตทรงตัวมากถ้าเป็นอาการของฌานที่สี่จะไม่รู้สึกว่าเราหายใจความจริงลมหายใจมีตังโมติแต่ภาสาวกับจิตแยกกันเด็ดขาดะนการเคลื่อนไหวการเหาะก็ดีการจะเที่ยวสวรรค์นรกก็ตามอันนี้ต้องเข้าถึงฌานที่สี่ถ้าจิตไม่ถึงฌานที่สี่แล้วก็ จิตไม่สามารถจะเคลื่อนไปได้เวลาหมดแล้วญาติโยมตอนนี้ไปขบันดาญ,ญาติโยมพุทธวิสัตถนายตั้งใจสมาทานศีลส,สมาทานเป็นกรรมฐาน